สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินผัดมาม่ากับยายติ๋วจ้ะ พริกแดงๆจ้ะ ใส่ อ่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ป้านาอาทุกคนนะคะ ตายายด้วยค่ะ วันนี้น้องมาถ่ายคลิปกับยายติ๋วค่ะ
มานอนเล่นกับยายติ๋ว
<laughs> นอนเล่นด้วยกัน
แวบๆจ้ะ แวบๆน้องพาวจะแวบๆอย่างนี้นะคะ จะเกือบทุกคลิปค่ะ
เอาโทร เอาโทรศัพท์ตก
เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ไวไวลาวสองห่อนะคะ ไวไวซ่องแดงจ้ะ ผัดใส่คะน้า จ้ะ แล้วก็ ใส่หมูสับ แล้วก็ใส่ไข่จ้า มาค่ะ
เห็นน้องพลอยทุกคลิปเลย
มาค่ะมา ยายติ๋วใส่ถั่วลิสงน้ำเด้อค่ะเด้อ ให้มันเป็นเหมือนผัดไทยนะคะ อืม
พาวลูก พาวจ๋า
คะ
เอาหัวมาดูหน่อยนะ
ไปไปไปป้าดู ไปเล่นกับป้า
อ่า
มาค่ะมา พี่น้องจ๋าซิมกันเด้อ อืม
เอาหัวมาดูหน่อย หมดยัง
ยังไม่หมดยังคันอยู่เลยเนี่ย
จ้ะ
เอาหวีมา
อืม
โอ้ยอยู่แล้ว
ตดเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่
มาค่ะมา
หลังกันเก๊ะ
อืม
คืนแม่เมื่อคืนน้องพลอยได้สระผมเลย
ทำไมถึงสระ
เอาก็ตัวขาวมันเข้าหัวหนู
ไปไปสองห่อยายติ๋วจะกินเบิดบ่ มาพิสูจน์กัน
เอาหางไปเลยพ่อหรือเปล่า
ไม่พ่อนอนอยู่ข้างล่างเตียงพ่อนอนอยู่ข้างบน
อร่อย อร่อย
ใส่หมอนหนุนหัวแล้วหมอนนอนเหมือนพ่อตอนตื่นมาพ่อนอน
ทำไมพ่อถึงเอาเข้ามา
ไม่ใช่พ่อกลัวเขาตกใส่พ่อ
เหยียบกันตกทำไมไม่บอกพ่อกับแม่
เอาก็พ่อกับแม่ พ่อพ่อกับแม่ไป
ขายตรงไหน
ขาย
หมู
ขายตรงหน้าปลาปลาแม่ ถึงมาขายที่
มาเด้อค่ะเด้อสุขุสุขคน อืม มา ไปย้อนมึงคลิปยายให้ยายสอนเด้อจ้ะ ไปเห็นยายสอนกินแล้วคืออยากให้ลูกพัดให้ <laughs> ส่งยายก่อนยายสอนไปกินมาม่าได้ดีจ้ะ มาม่าผัดแบบนี้แหละ
แต่บางคนเขาไม่ขายมาเขาไม่รู้ไง บางคนเขาก็เกาเกาเกาแต่พ่อแม่ไม่รู้ไงว่าเขา
ว่าพ่อแม่ไม่รู้ ใครรู้ ใครรู้ ใครเป็นคนรู้ก่อนว่าหนูมีหู แม่ที่ไหนล่ะป้า ถ้าป้าไม่มาลองเปิดดูให้ก็รู้ได้ว่าหนูมี
จ้ะ
เกาอะไรมันจะกระเด็นใส่ป้า
มาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
ไม่ อะไรจะกระเด็นใส่หัวป้าทำไง
เรื่องเผ็ดหายห่วงจ้ะ
ก็นี่ไงกำลังหาอยู่
แม่หาที่เตาตรงเนี้ยบ่อยๆอ่ะแม่เจอเลยเจอตัว ลูกมันหลายตัวเลย เจอ ตัวลูกแม่ก็เลยตกใจไงแม่ก็เลยรีบเอาเครื่องช็อตช็อตมันเลย
ไปคิดป้าหาแล้วนะ
เดี๋ยวจะกินเผ็ดเปรี้ยวจ้ะ
เรื่องเนี่ยตรงเนี้ย
ทำไมไม่เจอหมดทำยังไง
หวานนิดๆ
แม่แม่
พริกป่นยายติ๋วเอาซ้อนนี่ตักสองซ้อนเลยจ้ะโอ้ย อืมพริกกะเหรี่ยงนะคะ อืม
ตัวมาจริงๆด้วยแล้วแล้ว ไปไหนแล้วอ่ะ เรา หมดแล้วเห็นไหมนี่ ป้าก็เลยฟังเสียงมันเลย มีตัวน้อย
อืม
ตัวน้อยมันวิ่งเร็วอย่างนี้แหละตัวใหญ่มันก็วิ่งมันวิ่งเร็วเท่ากัน แต่ถ้ามันเริ่มโตเยอะขึ้นแล้วอะความวิ่งมัน
เผ็ด
แล้วมันเลือกตัวมันง่ายขึ้น แต่ตัวเล็กแต่ตัวเล็กมันพวก มันก็ยังตัวเล็กอยู่มันก็เลยวิ่งเร็วมันก็เลยตัวเล็ก
จ้ะ มา ไวๆสองห่อ
โอ้
จะหมดไหม
เราส้มหัวพังหมดแล้วนี่
ฟังหัวไหม
แซ่บๆจ้าทุกคู่ทุกคน
อันเนี้ย
เอาหนังยางมา
อย่าง
มา แล้วจะขายของก็จะ เข้ามาทำไมเนี่ย ถ้าไม่มีป้ากับยายจะอยู่ยังไงกับพ่อกับแม่พ่อแม่
ผัดเหมือนผัดซีอิ๊วจ้ะ
จะอยู่กับปู่ไหมลูก ทำไมล่ะปู่กับย่าจะอยู่ด้วยกัน เขาเหนื่อยเขาเก่ง ไปเถอะ เรียนที่หนูที่นี่ จะไปอยู่กับย่าส่ง
ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ
จะได้เป็นหมอ
ที่เขามาให้เจ๊ติ๋วจ้ะ
ถ้าหนูไม่มีตังค์ส่งก็ไม่ ฟังก่อน เขายังไม่มีตังค์ส่งไปเรียน
ยายติ๋วก็จะกินจนอิ่มเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วบ่เฮ็ดคลิปยาวจ้ะ ยายติ๋วขอจบคลิปจ้าขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ขอให้ เอฟ ซี แม่ติ๋วไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันจ้า เงินทองไหลมาเทมาเด้อค่ะเด้อไม่เจ็บไม่จนจ้ารักทุกคนนะคะบ๊ายบาย